หนด z แล้วก็ห้อย k เนาะอยู่ในรูปอะไรนะ k ส่วน k บวกหนึ่งแล้วก็คูณกับ cos k pi ส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบ บวก i sin k pi ส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้คือรูปที่เรียกว่าอะไรนะ cos บวก i sin อ่ะก็คือ sin เพราะฉะนั้นที่โจทย์ให้ให้ z เท่ากับ k ส่วนด้วย k บวกหนึ่ง แล้วก็ค่อยคูณกับ ซิส เป็น k pi ส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบ ลักษณะนี้ ทันไหม คือพี่ต้องบอกก่อนว่าพายกับหนึ่งร้อยแปดสิบไม่ได้ตัดกันนะ เพราะพายคือหนึ่งร้อยแปดสิบองศามันคนละหน่วย ตัวเลขกับองศาคนละหน่วยกันไม่ได้ตัดกันนะ ก็มันต้องไปเริ่มที่คำถามอ่ะเขาถามเอาอะไรคูณกันนะหนึ่งถึงหนึ่งร้อยแปดสิบคูณกันหนึ่งร้อยแปดสิบตัว อันนี้ที่โจทย์ถาม เราก็ต้องเริ่มหาจาก แซด หนึ่งก่อน ก็คือการแทน k เป็นเลขหนึ่ง แทน k เป็นเลขหนึ่ง เราจะได้ แซด หนึ่ง เท่ากับหนึ่งส่วนสอง อย่างนี้ทันไหม เพราะว่าพอแทน k เป็นหนึ่ง อันนี้ก็หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สอง มันจะเป็นหนึ่งส่วนสองซิด แทน k เป็นใครนะ หนึ่ง มันจะเป็นหนึ่งพายส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบ แบบนี้ แล้วถัดไปก็แทน k เป็นสอง เพราะว่ามันคูณกันหนึ่งร้อยแปดสิบตัว พอแทน k เป็นสอง เราก็จะได้สองส่วนใครนะ สองส่วนสาม เราจะได้ แซด สอง เท่ากับสองส่วนสาม แล้วก็ซิด ก็สองพายส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบ แต่อย่าตัดนะ ไม่งั้นมองไม่ออกว่าตัวถัดไปแต่ละอันจะเป็นยังไง สองพายส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบ ถัดมาก็ k เป็นใครนะ k เป็นสาม พอแทน k เป็นสาม ก้อนหน้าก็สามส่วนใคร สามส่วนสี่ เราจะได้ แซด สาม เท่ากับสามส่วนสี่ แล้วก็ซิด สามพายส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ เพราะว่าขี้เกียจแทน <laughs> แป๊บนึงนะ ไล่ไปเรื่อยๆ ต่อนะ ทีนี้ไล่ไปเรื่อยจนใครนะ จนสุดท้ายคือใครนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก่อนหนึ่งร้อยแปดสิบคือใคร อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เดี๋ยวเราแทนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าก่อน เราก็จะได้ z หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เท่ากับ คือมันมันจะเป็น k ส่วน k บวกหนึ่งป่ะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ส่วนใคร หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ซิด แล้วแทน k เป็นใครนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า พายส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบ เฮ้ย ตัวนี้ใช่ตัวสุดท้ายไหม ไม่ใช่ ตัวสุดท้ายคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เราก็แทน k เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เข้าไป มันก็จะเป็น z หนึ่งร้อยแปดสิบ มันจะเป็น k ส่วน k บวกหนึ่ง ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วนร้อยอะไร หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วก็ซิด หนึ่งร้อยแปดสิบ พายส่วนใครนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วเอาทุกตัวมาทำอะไรกัน คูณกัน เอาทุกตัวคูณกัน ถือว่าโหดไหมข้อนี้ ก็พอได้เนาะ
โรงเรียนสอบแบบนี้
อะไรนะ
โรงเรียนสอบแบบนี้ ที่พี่รามเคยสอบมา
<laughs> บอก ตอบยากจัง ต่อนะ ทีนี้เขาเอามาคูณกันหมดเลยเนี่ยโจทย์ต้องการหา แซด หนึ่ง คูณสอง พี่ว่าพี่มาเขียนด้านล่างดีกว่า น่าจะไม่พอ คูณสาม แล้วก็ไปเรื่อยๆ จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ลักษณะนี้ ทีนี้เวลาเราเอาแต่ละตัวคูณกันนะ มัน มันก็เหมือนกับการเอา เอาซิดคูณปกติอะ เห็นไหม มันก็เหมือนกับการใช้ซิดคูณปกติ ซึ่งเวลาเราใช้ซิดคูณปกติอะ เราจะเอาเลขข้างหน้าทำอะไรกันก่อน คูณกันเนี่ย เนี่ยเลขที่พี่ไฮไลท์เนี่ย คูณกันก่อน นี่คือเลขหน้าซิด เพราะว่าโจทย์สั่งให้คูณเลขข้างหน้าก็คูณกันตามปกติ เราก็เอาตั้งแต่หนึ่งส่วนสอง คูณสองส่วนสาม คูณสามส่วนสี่ ไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เขียนนะ มันก็จะเป็นหนึ่งส่วนใครนะ หนึ่งส่วนสอง คูณกับ สองส่วนสาม สามส่วนสี่ แล้วก็ไปเรื่อยๆจนถึงใครเลย หนึ่งเจ็ดเก้า ใช่ไหม ตัวเนี้ย ส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ไปคูณกับใครนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด อันนี้คือแค่เลขข้างหน้าสิบ ต่อนะ แล้วทีนี้มันเอาซิดทำอะไรกันนะทุกอันเลย คูณกัน เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน เนี่ยมันเอาทุกตัวคูณกัน เนี่ยที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองอะ มันเอาซิดคูณกัน ทีนี้เวลาเอาซิดคูณกันอะมันจะยุบเหลือซิดหนึ่งตัว จำได้ไหม แล้วก็มุมยังไงนะ บวก เราจะต้องยุบเหลือซิดตัวเดียว แล้วเอามุมข้างหลังอะมาบวกกันหมดเลย เนี่ยมันจะยุบเหลือซิดหนึ่งตัว แล้วมุมข้างหลังอะบวกกันหมดเลย ซึ่งมุมข้างหลังอะตัวแรกคือหนึ่งพายส่วนร้อยแปดสิบ คือตัวนี้ พายหายตัวนี้ อ่ะหนึ่งพายส่วนร้อยแปดสิบ และตัวที่สองก็สองส่วนร้อยแปดสิบ สามส่วนร้อยแปดสิบ ไปเรื่อยๆจนถึงร้อยแปดสิบส่วนร้อยแปดสิบ อันนี้คือมุมข้างในนะ ตัวแรกเริ่มที่ใครนะหนึ่งพายส่วนร้อยแปดสิบ แล้วก็สองพายส่วนร้อยแปดสิบ แล้วก็สามพายส่วนร้อยแปดสิบ ไปเรื่อยๆเลย จนถึงตัวรองสุดท้ายที่เป็นร้อยเจ็ดสิบเก้าพายส่วนร้อยแปดสิบ แล้วก็ตัวมันเองร้อยแปดสิบพายส่วนร้อยแปดสิบ ร้อยเจ็ดสิบเก้าพายส่วนร้อยแปดสิบ แล้วก็ร้อยแปดสิบพายส่วนร้อยแปดสิบ เลขข้างหน้านี่มีตัวไหนตัดกันได้ หรือตัดได้เกือบหมดเลย
เกือบหมด
ตัดได้เกือบหมด มันตัดแนวเฉียงขึ้นจากซ้ายไปขวา เลขสองตัด เลขสามอะตัด เลขสี่ตัด มันก็จะตัดกันไปเรื่อย ร้อยเจ็ดสิบเก้าตัดไหม ตัดกับก่อนหน้ามัน ร้อยแปดสิบก็ตัด เพราะฉะนั้นเลขข้างหน้าจะเหลือแค่หนึ่งส่วนร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วก็ซิด อืม ไอ้ตรงมุมข้างหลังอะ มันมีตัวร่วมก็คือใครนะ
หนึ่ง
เออร้อยแปดสิบกับพายใช่ไหม เราอาจจะพี่ดึงพายออกไปก่อน แบบนี้นะ เนี่ยทุกตัวพี่ดึงพายออกไปก่อน แล้วจริงๆตัวส่วนนะมันมันรวมกันได้เลย เพราะว่าส่วนมันเหมือนกัน มันก็จะเป็นส่วนร้อยแปดสิบ แบบนี้ ข้างบนก็เหลือหนึ่งบวกสองบวกสามไปเรื่อยๆ จนถึงร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วก็ร้อยอะไรนะ ร้อยแปดสิบ แล้วเราก็ต้องบวกเลขว่ามันได้เท่าไหร่ บทปานเลขข้างบนนี้ทำยังไงได้ หัวท้าย เวลาเจอเลขเรียงกันแบบว่าที่มันต่อเนื่องกันนะนะห่างกันหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอันนี้คือเลขต่อเนื่องกันเราจะใช้การบวกแบบหัวท้าย หนึ่งกับร้อยแปดสิบ ร้อยแปดเอ็ด สองกับร้อยเจ็ดสิบเก้า คือทุกคู่อ่ะมันจะเป็นร้อยแปดเอ็ดหมดเลย ถูกไหมทุกคู่อ่ะจะเป็นร้อยแปดเอ็ดหมดเลยเนี่ยมันก็จะเป็นร้อยแปดเอ็ดบวกพี่เขียนแยกให้ดูนะ มันก็จะเป็นร้อยแปดเอ็ดบวกร้อยแปดเอ็ดบวกร้อยแปดเอ็ดไปเรื่อยๆแต่คำถามคือ มันใช่บวกกันร้อยแปดสิบครั้งไหม ไม่ต้องบวกกันเก้าสิบครั้ง เหตุผลก็คือตอนแรกอ่ะ มันมีร้อยแปดสิบตัว และเราใช้การจับคู่พอการจับคู่อ่ะจำนวนตัวต้องหารด้วยใคร ก็คือมันจะเหลือเก้าสิบ เก้าสิบหมายความว่าร้อยแปดเอ็ด ร้อยแปดเอ็ด ร้อยแปดเอ็ดบวกกันเก้าสิบครั้ง ทั้งหมดเก้าสิบครั้ง ทันไหมบวกกันทั้งหมดเก้าสิบครั้ง มันมันเหมือนกับอันเนี้ยเดี๋ยวพี่ทำให้ดูใหม่มันเหมือนเราเจอหนึ่งบวกสองบวกสามอันนี้ไม่ต้องจดนะจนถึงเก้าจนถึงสิบ อย่างเงี้ยคือสิบตัว ทันไหมอันนี้คือสิบตัวกี่คู่นะสิบตัวเนี่ย ห้าคู่ เวลาเราจับคู่อ่ะมันจะเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดใช่ไหมหนึ่งกับสิบมันเหมือนกับสิบเอ็ดอ่ะบวกกันห้าครั้ง เนี่ยสิบเอ็ดบวกกันห้าครั้งมันจะได้ห้าสิบห้าพอดีนี่คือหลักการมุมมองในการคิด <coughs> อันนี้พี่ลบนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นร้อยแปดสิบเอ็ดบวกกันเก้าสิบครั้งอะถ้าเรามาไล่บวกกันเก้าสิบรอบอะตายมันก็คือลัดๆเลยเอาตัวมันเองคูณใครเลย เก้าสิบเออใช่ไหมมันเหมือนสองบวกกันห้ารอบก็คือสองคูณห้า ใช่ไหมเพราะฉะนั้นร้อยแปดสิบเอ็ดบวกกันเก้าสิบรอบมันก็คือร้อยแปดสิบเอ็ดคูณใคร เก้าสิบ หลักการเดียวกัน เพราะฉะนั้นพี่ยังไม่ได้คูณนะอันนี้คือตัวเศษนะตัวเศษก็จะเป็นร้อยแปดสิบเอ็ดคูณเก้าสิบแล้วมันหารด้วยใครนะ ที่พี่ไม่ได้คูณเพราะว่ามันตัดกันได้ อันนี้พายแล้วก็ซิด แล้วก็ด้านหน้าเป็นหนึ่งแปดหนึ่ง เราก็เอาเก้าสิบไปตัดกับร้อยแปดสิบมันจะเหลือสอง แล้วการที่ สองจะไปตัดร้อยแปดสิบเอ็ดได้คือมันตัดไม่ได้เพราะว่ามันไม่ลงตัวใช่ไหมทีนี้ถ้าจะให้มันตัดได้อะตรงร้อยแปดสิบเอ็ด เราต้องแยกเป็นร้อยแปดสิบบวกหนึ่งเพื่อที่จะให้สองอะแจกไปตัดร้อยแปดสิบได้ เดี๋ยวฟังพี่ไปเรื่อยๆก่อนข้อนี้จะ ยากหน่อยหนึ่ง เนี่ยแจกเข้าไป มันจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วนสอง เอาใหม่นะ ตัวนี้มายังไงนะ หนึ่งร้อยแปดสิบบวกหนึ่งเนี่ย เออ มาจาก หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วที่พี่แยกเพราะว่า สอง จะได้ไปตัด มันจะได้น้อยไปตัวหนึ่งอะ เออ ไม่งั้นมันไม่รู้จะทำยังไงต่อ อีกตัวหนึ่งก็ต้องเป็น หนึ่ง ส่วนใคร หนึ่ง ส่วนสอง เพราะฉะนั้นข้างหน้ามันจะเหลือ เก้าสิบ แล้วก็บวก หนึ่ง ส่วนสอง เท่านี้ก่อน แล้วก็พี่ให้จดก่อน ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เอ่อ พี่ทำแค่มุมอย่างเดียวนะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ค่อยเอาไอ้ข้างหน้าที่เป็น หนึ่งส่วนร้อยแปดสิบเอ็ด อะคูณเข้าทีเดียว ตัวนี้แจกพายเข้ามาได้ เพราะฉะนั้นทั้งก้อนมันจะเป็นซิด เก้าสิบ พายบวกกับพายส่วนสอง เราจะต้องรู้ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหน คือไม่ ไม่ต้องรวมแล้วนะ มันเยอะ มันเยอะ อันนี้คือแยกมาให้เหลือน้อยแล้วอันนี้เป็นหน่วย เขาเรียกว่าหน่วยเรเดียนเนาะ เอ่อ ตำแหน่งที่เริ่มที่ศูนย์เรเดียน คือตรงนี้ เนี่ย เนี่ยคือศูนย์เรเดียน แล้วก็ถ้าวนครบหนึ่งรอบเท่าไหร่นะ สองพายเรเดียน อันนี้ทันนะ ทันนะ แล้วก็ถ้าวนอีกหนึ่งรอบก็เป็นเท่าไหร่ สี่พาย อีกรอบอ่ะ หกพาย ใช่ไหม แล้วก็บวกอีกสองได้ใครนะ แปดพายไปเรื่อยๆ ทันไหมศูนย์ สองพาย สี่พาย หกพาย แปดพาย สิบพาย ไปเรื่อยๆ คำถามคือ เก้าสิบพาย อยู่ตรงไหน อยู่ที่เดิม เพราะว่าฝั่งนี้คือฝั่งที่เป็นเลขคู่พาย ศูนย์พาย สองพาย สี่พาย สิบพาย ยี่สิบพาย จะอยู่ตำแหน่งเริ่มต้น คือตำแหน่งนี้ แสดงว่ามันหมุน สี่สิบห้าสิบ รอบอ่ะ ก็อยู่ที่เดิม ทันไหม เนี่ย เนี่ยคือตำแหน่งเนี่ยคือ เก้าสิบ พาย ถ้าไล่ไปเรื่อยๆอ่ะ คือ เก้าสิบ พาย ก็คืออยู่ตำแหน่งนี้ แต่ว่าที่โจทย์อ่ะ มันบวกอีกเท่าไหร่นะ พายส่วนสอง พายส่วนสองนี่คืออีกหนึ่งมุมฉากอ่ะ แสดงว่าจากที่เดิมอ่ะ มันอยู่แกน x ขวาสุด แล้วมันบวกไปหนึ่งมุมฉากอ่ะ มันจะมาอยู่ตรงนี้ ทันไหม จากตรงเนี้ยหมุนไปอย่างเงี้ย เนี่ยหมุนไปหนึ่งมุมฉาก มันจะมาอยู่ตำแหน่งนี้ที่เรียกว่าพายส่วนสอง ตอนแรก เก้าสิบ พาย แล้วก็วกไปพายส่วนสอง พายส่วนสองก็คือ เก้าสิบ องศา มันจะไปอยู่ตำแหน่งบนสุด ซึ่งตำแหน่งบนสุดพิกัดเป็นเท่าไหร่ ศูนย์กับใครนะศูนย์กับหนึ่ง ทันไหม เพราะฉะนั้นหรือเราพูดง่ายๆว่าตำแหน่ง เก้าสิบ พายบวกพายส่วนสองอะ มันก็คือตำแหน่งเดียวกับพายส่วนสองอะเนี่ยเนี่ยคือตำแหน่งพายส่วนสองเรเดียน เพราะว่าก็เอา เก้าสิบ พายบวกไปพายส่วนสองก็คือพายส่วนสองนั่นเองแค่มันหมุน สี่สิบห้าสิบ รอบ ดังนั้นไอ้ตรงซิด เก้าสิบ พายบวกพายส่วนสองสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ตำแหน่งซิดพายส่วนสอง ตรงนี้นั่นเอง และโจทย์ให้ทำการหาคำตอบพายส่วนสองก็คือกี่องศานะ เก้าสิบ มันก็คือ cos เก้าสิบ บวกกับ i sin เก้าสิบ cos เก้าสิบ ได้ใครก็เหมือนเมื่อกี้ไง cos ได้ x ศูนย์ และ sin เก้าสิบ y ตอบหนึ่ง มันก็เลยเป็นหนึ่งคูณ i ได้ i เพราะฉะนั้นมันจะเป็นศูนย์บวก i เหลือ i แต่ i ยังไม่ใช่คำตอบมันมีใครข้างหน้าอยู่ หนึ่งส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นคำตอบจริงๆมันจะเอาหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คูณกับ i มันจะตอบ i ส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด